เอาละครับก็สวัสดีเหล่าชาวบลูล็อคทุกๆท่านนะครับในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำเกี่ยวกับตัวเต็มของมังงะบลูล็อคนะครับในตอนที่ สองร้อยเก้าสิบห้า นะครับคือต่อจากตอนที่แล้วเลยแล้วก็ในสัปดาห์นี้เนี่ยบลูล็อคมันงดใช่ไหมเราก็ได้โอกาสได้ตามตัวของบลูล็อคในตอนที่ สองร้อยเก้าสิบหก โดยที่ไม่ต้องรีบร้อนอะไรมากอะเนาะซึ่งเราก็ไม่ต้องเสียเวลากันแล้วก็เดี๋ยวถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครกดกันแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันได้เลยนะครับสำหรับมังงะบลูล็อคในตอนนี้คือตอนที่แล้วเนี่ยมันจะมีการทิ้งท้ายโดยว่า สามสิบสาม นาทีก่อนหน้านี้ใช่ไหมซึ่งมันจะเป็นการแข่งขันของทางด้านตัวของนางิแล้วก็เลโอนะครับแต่พอเริ่มเรื่องมาในตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นการย้อนอดีตที่ตัวของนางิแล้วก็เลโอเนี่ยเจอกันครั้งแรกๆที่นางิโชว์สเต็ปใช้เท้านะครับโดยใช้เท้าเนี่ยคือ one touch นะครับทางด้านมือถือโดยที่มือถือไม่ร่วงลงพื้นใช่ไหมโดยที่ตัวของนางิเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่าทุกอย่างเนี่ยเริ่มต้นขึ้นในช่วงเวลานั้นนายเจอกับฉันและฉันก็เริ่มเล่นฟุตบอลแล้วก็มีการเขียนต่อว่าความเร่าร้อนและความผิดหวังและหลังจากนั้นนะครับเราจะได้เห็นการย้อนอดีตแบบเป็นการพูดคุยแทรกขึ้นมานะครับโดยย้อนอดีตแรกเนี่ยคือตอนย้อนอดีตที่ตัวของทางด้านนางิเนี่ยทิ้งเลโอไปนะครับไปอยู่กับทางด้านตัวของอิซางิโดยนางิเนี่ยมันบอกว่า sorry นะเลโอแล้วก็ย้อนอดีตที่สองเนี่ยก็จะเป็นทางด้านตัวของนางิเนี่ยร่วมมือกับเลโอนะครับแข่งกับตัวของอิซางิที่ยิงทีมบัสตัดมืนเช่นได้นะครับคือย้อนอดีตนี้เนี่ยได้บอกว่าขอบคุณใช่ไหมแล้วก็มีการอธิบายขึ้นมาว่าฉันกับเขาเนี่ยชนะสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดเพื่อที่จะเอาชนะอิซางิและในตอนนี้แล้วก็จะมีการพูดถึงการย้อนอดีตอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนไม่งงใช่ไหมคือมันจะเป็นการพูดในปัจจุบันแล้วก็ตัดมาในการย้อนอดีตนะครับคือการย้อนอดีตนี้เนี่ยจะเป็นการที่ตัวของทางด้านนางิเนี่ยแพ้ทางด้านอูเบอร์นะครับโดยที่เขาโดนทางด้านตัวของบาโลเนี่ยด่าเข้ามานะครับและหลังจากนั้นที่เขาเข้าไปในห้องอะเนาะเขาก็เลยไปนั่งย้อนนึกถึงตัวเองที่ผ่านมานะครับโดยที่เขาเนี่ยก็เริ่มย้อนนึกถึงว่าพวกเราเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะเลโอฉันเนี่ยต้องการที่จะเป็นคนใหม่เลโอนายเนี่ยช่วยจุดไฟกองใหม่ให้ฉันทีถ้าพวกเราไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็เราสองคนเนี่ยคงไม่มีทางไปถึงระดับโลกที่มีเพียงหนึ่งเดียวได้แน่และเราทั้งสองคนเนี่ยก็จะจบเพียงแค่นี้กลับมาที่ปัจจุบันที่ทางด้านตัวของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยแข่งกับทีม เอฟ ซี บาชาโดยมันเป็นการ kick off เริ่มเกมรอบที่ เก้า นั่นเองนะครับก็ระหว่างสองทีมที่ผมได้บอกไปโดยที่เลโอเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมานะครับว่าลุยกันเลยนางิซึ่งนางิเองเนี่ยมันก็เลยบอกว่าเข้าใจแล้วครับบอสเลโอเนี่ยมันก็เลยได้ย้อนนึกขึ้นมาเลยนะครับว่าในแมตช์นี้เนี่ยอย่างน้อยที่สุดตัวของนางิแล้วก็ตัวของเขาเนี่ยจะต้องสร้างผลงานสำหรับการเพิ่มมูลค่าค่าเหนื่อยรายปีของพวกเขาให้เพิ่มขึ้นเพราะว่าถ้าเขาทำไม่ได้ใน top ยี่สิบสามเนี่ยหลังจากแมตช์นี้ใช่ไหมเขาเนี่ยก็คงจะหายไปก่อนที่จะถึงฟุตบอลโลกนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวของเอโกเนี่ยเขาได้ประกาศแล้วว่าคือถ้าใครมีรายได้ประจำปีอยู่ใน top ยี่สิบสามเนี่ยก็จะติดทีมชาติญี่ปุ่นโดยทันทีใช่ไหมเลโอเนี่ยเขาก็เลยอยากจะให้อันดับของเขาเนี่ยคือชัวร์ใน top ยี่สิบ สิบสาม นี้นะครับซึ่งเลโอเนี่ยเขาเลยได้พูดต่อว่าขณะนี้เนี่ยนางิเองเนี่ยอยู่ที่ลำดับ สิบเอ็ด และตัวของเลโอเนี่ยอยู่ที่ลำดับ สิบหก ถ้าอันดับของพวกเขาหรือว่ามูลค่าของพวกเขาลดลงเนี่ยคือพวกเขาเองเนี่ยก็เกือบที่จะหลุดออกจาก top ยี่สิบสาม นี้แล้วใช่ไหมดังนั้นเนี่ยพวกเขาต้องเปลี่ยนแปลงวิธีที่พวกเขาจะทำสิ่งต่างๆนั่นเองนะครับโดยที่ตัวของเลโอก็ยังคงพูดต่อว่าถ้าไม่สามารถทำประตูได้เองเนี่ยคือตัวของเลโอเนี่ยก็จะต้องเล่นอย่างเต็มที่เพื่อช่วยให้ทีมชนะและทุ่มเททุกอย่างเต็มที่เพื่อที่จะพิสูจน์มูลค่าของตัวของเขาเองนั่นเองนะครับเราก็จะได้เห็นว่าเลโอเนี่ยคือพยายามที่จะต่อบอลกับทางด้านนางิใช่ไหมนางิเองเนี่ยก็คือส่งบอลกลับมาที่เลโอใช่ไหมณตอนนั้นเองเนี่ยมันทำให้ เอฟ ซี บาชาเนี่ยก็แบบอึ้งๆเนาะกับการต่อบอลของสองคนนี้โดยที่ทางด้านโอโตยะเนี่ยเขาได้บอกว่าโอ้โหการเล่นที่ทุ่มเทมากซึ่งนั่นเนี่ยถือว่าหายากสำหรับพวกเขาเลยนะเพราะว่าเราก็จะได้รู้กันว่าทางด้านนางิเนี่ยมันก็จะเป็นคนเฉื่อยแฉะเนาะไม่ค่อยจะจริงจังซึ่งทางด้านตัวของบาจิระเขาเลยได้บอกว่ากลัวหรือเปล่านางิจินะครับเพราะว่าที่ตัวของบาจิระพูดอย่างเงี้ยคือนางิมันได้มีการส่งบอลไปที่เลโอใช่ไหมนางิมันก็เลยได้คิดในใจว่าแต่ที่พูดไปเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเราเนี่ยจะไม่พยายามทำประตูนะเราเนี่ยไม่สามารถที่จะลืมยิงเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมได้ใช่ไหมเลโอซึ่งตัวของเลโอเองเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าใช่แล้วนางิถ้าเรายังเป็นแบบนี้อยู่เนี่ยพวกเราเนี่ยตายแน่เลยซึ่งณตรงนั้นเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีการพูดขึ้นมาว่าขอให้สนุกกับการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคนที่พูดเนี่ยนั่นก็คือตัวของจิกิรินะครับที่เขาเนี่ยหลุดออกจากโซนมาแบบคนเนี่ยไม่ทันได้มองใช่ไหมและด้วยความเร็วของเขาเนี่ยเขาก็วิ่งแทรกขึ้นมาโดยที่เขาเนี่ยก็เลยได้บอกว่าตาดีจังเลยนะไอ้เจ้ากิ้งก่านะครับคือเจ้ากิ้งก่าเนี่ยถ้าใครไม่รู้มันเป็นฉายาของทางด้านเลโอใช่ไหมคือเลโอเนี่ยเขาส่งบอลกลับหลังให้จิกิรินะครับที่วิ่งแทรกขึ้นมาใช่ไหมซึ่งโอโตยะเองเนี่ยที่อยู่ตรงนั้นเขาเลยได้บอกว่าเขาไม่ได้ประสานงานกับนางิงั้นเหรอซึ่งตัวของเลโอเองเนี่ยเขาเลยได้บอกเหมือนกันนะครับว่าตรงนั้นเนี่ยมุมโปรดของนายเลยไม่ใช่งั้นเหรอจิกิริซึ่งพอเลโอพูดแบบนั้นเนี่ยคือมันก็เข้าโซนยิงของจิกิรินะครับที่มันเป็นโซนของ Panther Sniper สี่สิบสี่ องศานะครับที่มันเป็นโซนที่ยิงใส่ทีมบัตตาดมืนเช่นนั่นแหละพอมันเป็นโซนนั้นเนี่ยมันเลยทำให้ตัวของจิกิริเนี่ยยิงเข้าโดยที่ไม่ได้ลำบากอะไรนะครับและเขาก็เลยมาแท็กกับเลโอเนาะเลโอก็เลยบอกว่าโอเคนี่มันดีจริงๆเลยผู้ช่วยคนแรกของฉันคนต่อไปก็คือนายนะนางิซึ่งพอหลังจากที่ตัวของเลโอเขาพูดแบบนี้ใช่ไหมดูเหมือนว่าทางด้านทางเนี่ยจะตัดไปทางฝั่งของทางด้านพวกพระเอกหรือว่าทางฝั่งบัสตันเหมือนเช่นแล้วก็ พี เอ็กซ์ จี นะครับโดยที่มันเป็นเกมรอบที่สิบเนาะเอโกะเนี่ยได้โผล่มาในจอมอนิเตอร์นะครับโดยที่เขาบอกว่าโอ้โหเหล่าเพชรดิบอัจฉริยะของฉันฉันยินดีด้วยกับชัยชนะของนายนะทีมบัสตาร์ดเหมือนเช่นการแข่งขันคู่ระหว่างอังกฤษกับสเปนเนี่ยก็เพิ่งจบลงไปหมาดๆนั่นเองนะตอนนี้เนี่ยเรามีผลการแข่งขันทั้งหมดพร้อมมูลค่าการเสนอราคามาแล้วด้วยตอนนี้เราจะเริ่มการเปลี่ยนแปลงการประกาศมูลค่าเงินรายปีครั้งสุดท้ายของพวกนายนะซึ่งจะถ่ายทอดสดไปยันทีมทั้งหมดในทุกสนามเลยด้วยซึ่งพอหลังจากที่เอโกะพูดแบบนี้นะครับทุกคนต่างลุ้นใช่ไหมว่าแต่ละคนเนี่ยจะอยู่คนที่เท่าไหร่ใช่ไหมก็จะมีคุโรนะจะมีฮิโอริกุริมุอะไรอย่างเงี้ยคือก็รอลุ้นกันว่าตัวเองจะอยู่ลำดับที่เท่าไหร่โดยที่ตัวของอิซางิเนี่ยเขาก็ยังคงพูดต่อว่า มาแล้วจัดอันดับครั้งสุดท้ายช่องว่างระหว่างตัวของเขากับลินเนี่ยก่อนหน้านี้หรือว่าก่อนแมตช์ที่จะแข่งเนี่ยก็ประมาณ ห้าสิบ ล้านเยนนะครับโดยที่ตัวของลินเองเนี่ยจะอยู่ลำดับที่หนึ่งโดยที่มี หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านใช่ไหมแล้วก็ตัวของโยอิจิเนี่ยเขาจะมี หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านนะครับถ้าเขาจะชนะลินเนี่ยก็คือเขาต้องมี สองร้อย ล้านนะเนาะเขาถึงจะชนะได้เขาเลยตีแบบเลขกลมๆว่าเออมันประมาณ ห้าสิบ ล้านเยนนั่นเองแล้วเขาเองเนี่ยก็ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะพลิกอันดับนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับโดยที่เอโกะเนี่ยเขาเลยได้พูดต่อว่าตอนนี้เนี่ยฉันจะประกาศรายชื่อผู้เล่นทั้ง ยี่สิบสาม คนที่จะได้รับเลือกให้ติดทีมชาติญี่ปุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ในช่วงลีก Neo Eagle East League นี้นะครับโดยที่ตัวของอิซางิเนี่ยก็ยังคงนึกต่อว่าถ้าฉันไม่ใช่ที่หนึ่งมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเอาละเอาละมาสักทีสิซึ่งการประกาศเนี่ยก็เด้งแบบติ้ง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 ขึ้นมาเลยนะครับโดยที่เราเนี่ยยังไม่ได้รู้นะครับในตอนนี้เนาะว่าไออันดับ ยี่สิบสาม ถึงอันดับที่สองเนี่ยมันมีใครกันบ้างใช่ไหมแต่เราเนี่ยก็จะได้เห็นว่าการประกาศเนี่ยเขาได้มีการอธิบายว่าข้อเสนอสุดอลังการของอันดับที่หนึ่งของบลูล็อกนั่นก็คือ สองร้อยสี่สิบ ล้านเยนสำหรับคนที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยนั่นก็คืออิโตชิรินนั่นเองซึ่งอิซางิทำไงนะพอเห็นลำดับหรือว่าค่าเหนื่อยรายปีของอิโตชิรินใช่ไหมก็หน้าเอ๋อไปเลยดิเรียกได้ว่าหน้าซีดไปเลยนะครับซึ่งเขาก็เลยได้บ่นในใจเลยว่านี่มันจริงงั้นเหรอฉันไปไม่ถึงเขาเลยสินะซึ่งตัวของอิซางิเนี่ยคือสิ้นหวังและก้มหน้าเจ็บแค้นมากลินเองเนี่ยเดินมาใกล้ๆแล้วเขาเลยได้บอกว่าแกมองไปไหนว่าเจ้าโง่ลองมองขึ้นไปดูให้ดีสิว่าซึ่งณตอนนั้นเองเนี่ยคืออันดับหนึ่งเนี่ยมันเป็นสองคนนะครับคือตัวของอิซางิเนี่ยก็อยู่อันดับหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันคือมีมูลค่าเนี่ยสองร้อยสี่สิบล้านเท่ากันนะครับตัวของอิซางิเนี่ยก็ดีใจเลยว่าเราเองก็อยู่อันดับที่หนึ่งแล้ววะเนี่ยเอโกะเนี่ยเขาเลยได้พูดต่อว่าฉันเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยนะอิซางิโยอิจิก็ได้รับข้อเสนอเงินรายปี สองร้อยสี่สิบ ล้านด้วยนะด้วยข้อเสนอสุดพิเศษนี้ทำให้เขาเนี่ยเสมอกับอิโตชิรินที่เป็นอันดับที่หนึ่งตัวของอิซางิเนี่ยพอได้ยินการประกาศนี้ใช่ไหมก็ดูเหมือนว่าคนที่ได้ยินการประกาศนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นกุริมุเองเนี่ยคือน้ำตาซึมออกมาเลยทางด้านตัวของฮิโอริเนี่ยดีใจด้วยใช่ไหมแล้วก็ทางด้านตัวของยูกิมิยะเนี่ยเขาก็ดูอาการว่าจะดีใจกับอิซางิด้วยเช่นเดียวกันโดยที่อิซางิเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมาว่าฉันทำได้แล้วที่หนึ่งฉันได้ที่หนึ่งมาแล้วฉันไม่อาจจะพูดได้ว่ามันเป็นชัยชนะที่สมบูรณ์แบบหรอกนะแต่ด้วยแรงกระตุ้นในการขายวิญญาณเพื่อเป้าหมายและชัยชนะในที่สุดเนี่ยมันก็ได้ผลแล้วจริงๆด้วยซึ่งณตอนนี้เองเนี่ยไกเซอร์เองเนี่ยก็นั่งกุมขมับเลยนะครับถ้าได้พอได้ยินประกาศนี้ใช่ไหมอิซางิเนี่ยก็วากขึ้นมาเลยโดยที่เขาได้พูดขึ้นมาว่าฉันเนี่ยกระหายมันและยอมเอาชีวิตเข้าเสี่ยงนี่แหละคือความสุขของการได้เป็นที่หนึ่งนั่นเองนะครับนี่ก็คือทั้งหมดในตอนที่ สองร้อยเก้าสิบห้า ของมังงะบลูล็อคในตอนนี้เดี๋ยวเราจะตาม สองร้อยเก้าสิบหก เลยนะครับโดยที่เราจะไม่ได้พูดตบท้ายอะไรในคลิปนี้นะเพราะว่า สองร้อยเก้าสิบหก เนี่ยมันมาแล้วใช่ไหมแล้วก็หลายคนเนี่ยน่าจะได้ดูกันแล้วเราก็พยายามที่จะตามมันให้ทันเนาะเพราะว่าเราเนี่ยติดงานเราก็เลยแบบว่าทำช้ากว่าช่องอื่นไปนิดนึงต้องขออภัยด้วยสำหรับใครที่ติดตามช่องเราอยู่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเร่ง speed ตัวเองให้มากขึ้นนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่าตอน สอง ร้อยเก้าสิบหก ในสไตล์ของพวกเราเนี่ยจะเป็นยังไงต่อและดูเหมือนว่ามันจะเป็นการพูดถึงการต่อสู้ระหว่าง เอฟ ซี บาชา แล้วก็ทางด้านตัวของแมนไชซิตี้ที่เหลืออยู่จากตอนนี้ที่ค้างคาไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันก็แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปแล้วถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ